สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มือนี้นะ เดี๋ยวอีนางซีมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเลขความฝัน นะคะ หนูจะมาแบ่งปันเลขความฝันนะคะ แนวทางหวยรัฐบาลเด้อพี่น้องคะแนวทางหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่1กันยานะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์นะคะ ฮัลโหล กำลังขึ้นแล้วนี่กำลังแชร์แป๊บหนึ่ง อ่ะ นะคะผู้ใดเข้ามาแล้วกดแชร์ค่ะใครที่เข้ามาแล้วรีบกดแชร์ใครที่เข้ามาแล้วรีบกดแชร์เลยค่ะผู้ใดที่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยด้วยพี่น้องเด้อใครที่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยใครไม่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองรัฐบาลงวดนี้นะคิดว่าน่าจะมานะคะรัฐบาลงวดนี้คิดว่านะคิดว่าน่าจะมานั่นแหละนะคะผู้ใดที่ยังบ่แชร์นะคะใครที่ยังไม่แชร์รีบกดแชร์ใครที่ยังไม่กดแชร์รีบกดแชร์ผู้ใดมีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยค่ะใครที่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยเลยนะคะใครที่ไม่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองผู้ใดมีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยค่ะด่วนเลยนะคะด่วนเลยค่ะรัฐบาลนะคะรัฐบาล3ตัวตรงจะมาไหม3ตัวตรงจะมาไหมเข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วกดแชร์400คนหนูขอคนละ1แชร์นะคะ400คนหนูขอคนละ1แชร์400คนหนูขอคนละ1แชร์ค่ะผู้ใดที่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยเลยเด้อนะคะใครที่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยเลยนะคะใครที่ไม่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองนะคะใครมีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยกดแชร์ไปแล้วพิมพ์ว่า รัฐบาลแม่นๆค่ะ กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลแม่นๆนะ กดแชร์หรือยังคะพี่น้องคะขออนุญาตตั้งกล้อง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งค่ะขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคได้ไหมเห็นหนูบอคะ เห็นหนูบอเห็นหนูบอเห็นหนูไหม นะคะมาใครที่ไม่อยากพลาดนะคะเป็นเลขความฝันเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขความฝันเป็นเลขความฝันนะคะใครที่ไม่อยากพลาดนะคะสวัสดี600คนดู600คนหนูขอคนละ1แชร์600คนหนูขอคนละ1แชร์ใครที่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยนะใครที่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยใครที่ไม่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองนะคะ กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลแม่นๆให้หนูหน่อยนะคะกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลแม่นๆให้หนูหน่อยนะคะกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลแม่นๆให้หนูหน่อยนะคะตอนนี้เลยค่ะตอนนี้เลยนะคะผู้ใดมีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยเด้อนะคะใครที่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยใครที่ไม่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองนะคะสวัสดี 1,000 คนค่ะ กดแชร์ไปเลยวันนี้จะตามหนูไหมจะตามหนูไหมจะตามหนูไหมคะ ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะย้ำว่าเป็นแนวทางเนาะอ่ะ ทุกคนค่ะสวัสดี 1,200 คนสวัสดีค่ะกราบสวัสดีงามๆจะตามหนูไหมคะฟันรัฐบาลไปออก VIP ฟันรัฐบาลไปออกหวยลาว VIP 3 ตัวพี่น้องคะเมื่อคืนนี้ใครได้ดูบ้างนะคะหนูแจกหวยลาว VIP นะคะหนูแจกหวยลาว VIP นะคะหนูแจกหวยลาว VIP เมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เบิ่งแน่ที่หนูแจกนะคะเดี๋ยวนะ เมื่อคืนนี้ใครได้ดูบ้างนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี 1,800 คนกดแชร์ เมื่อคืนนี้หวยเล่านะคะเรา VIP แตก3ตัวโต๊ดนะคะแตก3ตัวโต๊ดฟันขาดรัฐบาลไปออกหวยเรา VIP 3ตัวตรง ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว3ตัวเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ตรงนะ3ตัวโต๊ดก็ยังดี3ตัวโต๊ดก็ยังดีนะคะใครอยากโชคดีแบบหนูกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่า เจ๊ชมพารวยกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าเจ๊ชมพารวยให้หนูหน่อยนะคะกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าเจ๊ชมพารวยให้หนูหน่อยนะคะเมื่อวานนี่ถึกบอฮานอยถึกบอ3ตัวตรงใกล้เข้ามาแล้วนะคะ3ตัวตรงใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ3ตัวตรงใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วพี่น้องเห็นบอตามหนูไหมเมื่อคืนนี้ใครได้ตามหนูบ้างคะ เมื่อคืนนี้ใครที่ได้ตามหนูบ้างเมื่อคืนนี้มีใครตามหนูไหมคะเมื่อคืนนี้มีใครตามหนูไหม3ตัวใกล้เข้ามาแล้วค่ะนะคะคาดว่ารัฐบาลงวดนี้นะคะคาดว่ารัฐบาลงวดนี้จะต้องมานะคะทุกคนค่ะนะคะคาดว่ารัฐบาลงวดนี้จะต้องมาอ่ะ รัฐบาลงวดนี้3ตัวตรงของหนูจะมาไหมคิดว่าจะมาไหมคิดว่ารัฐบาลงวดนี้ของหนูจะมาไหมใครจะตามเลขหนูดันเลข9ขึ้นมาใครจะตามเลขหนูดันเลข9ขึ้นมาค่ะ หนูขอ 3,000 คนดูปล่อยเลยค่ะรัฐบาลงวดวันที่1กันยาหนูขอ 3,000 คนดูได้ไหมคะหนูขอ 3,000 คนดูได้ไหมคะช่วยกันกดแชร์จ้ะ ช่วยกันกดแชร์ไปเลยค่ะตอนนี้หนูขอ 3,000 คนดูฟันค่ะรัฐบาล3ตัวตรงงวดนี้จะมาไหม หนูปล่อยแค่เลข3ตัวนะคะวันนี้ปล่อยแค่เลข3ตัวนะคะฟังดีๆวันนี้หนูจะปล่อยแค่รัฐบาลเลข3ตัวเท่านั้นใครจะตามก็ตามได้ไม่ตามก็ไม่เป็นไรใครจะตามก็ตามได้ไม่ตามก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้หนูขอปล่อยเลขรัฐบาลเลข3ตัวเท่านั้นค่ะ มาไม่มาค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเนาะมาไม่มาค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง 2,000 คนขอคนละ1แชร์ 2,000 คนหนูขอคนละ1แชร์ ใครกดแชร์ให้หนูสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ได้จับเงินหมื่นขอให้ได้จับเงินแสนขอให้ได้จับเงินล้านสาธุจ้ะใครที่กดแชร์ไปแล้วขอให้ร่ำขอให้รวยนะ ใครที่กดแชร์ไปแล้วขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ได้จับเงินหมื่นให้ได้จับเงินแสนขอให้ได้จับเงินล้านรัฐบาลงวดนี้ขอให้มา3ตัวตรงรัฐบาลงวดนี้หนูขอ3ตัวตรง ว่าออกไปสลาพี่น้องคะจักสิเขาพวกเขาเดี๋ยวคำนวณให้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรการคำนวณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สูตรการคำนวณทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยหวยลาวหรือรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวหรือรัฐบาลอยู่ที่สูตรการคำนวณทั้งนั้นจ้ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติเด้บาดนี้ตั้งสติแล้วก็ตั้งใจฟังดีๆ 2,100 คนหนูขอ 3,000 คนหมดถึงก็สร้างเถอะปล่อยคือเก่าไม่ถึง 3,000 คนดูไม่เป็นไรปล่อยเหมือนเดิมนะคะแต่วันนี้ใครที่กดแชร์ให้หนูสาธุร่ำรวยเงินทองจ้ะนะคะสาธุสาธุร่ำรวยเงินทองเดี๋ยว รู้สึกว่าจะลืมอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนะคิดก่อน รู้สึกว่าจะ ลืมอะไรหรือเปล่า รู้สึกว่าจะลืมอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะ แชร์หรือยังแชร์หรือยังทุกคนกดแชร์หรือยัง กดแชร์ให้หนูหรือยังคะกดแชร์ให้หนูหรือยังคะ หนูลืมอย่างหรือเปล่า อ๋ออยู่นี่ นะคะเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ให้ดูนะคะ ใครยังเชื่อมั่นในหนูหนูก็เชื่อมั่นในตัวเองค่ะใครไม่เชื่อไม่เป็นไรหนูเชื่อมั่นในตัวเองพี่น้องคะลอตเตอรี่ ไม่ยังคะ กรุณาพิมพ์ให้อ่านออกนะคะกรุณาพิมพ์ให้อ่านออก <coughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งลอตเตอรี่งวดนี้บ่ได้เล่นหลายค่ะ 2,000 คนงวดนี้บ่ได้เล่นหลายไม่ได้เล่นเลขหลายตัวว่าซันเด้บ่ได้เล่นเลขหลายตัวค่ะเล่นเลขตัว2ตัว2 3ตัว3 4ตัว4 5ตัวไม่ได้เล่นเลขหลายตัวนะคะ 2,200 คนจะตาม <laughs> ตามเลขน้องบอนี่ <laughs> หนูตามหา8668บ่ได้ถ้าเป็นตามสูตรหนูตามหา8668ไม่เจอ88 82 84 86 88 86 88 88 78 58 78ขอให้เป็น58นะหนูตาม68ไม่มีนะคะหนูหา68ไม่มีขอให้เป็น58หนูตาม68ไม่มีขอให้เป็น58 2,000คนพี่น้องคะอ่ะกดแชร์ไปพร้อมหรือยังเดี๋ยวแพลนกล้องหลังให้เลยนะคะเดี๋ยวแพลนกล้องหลังให้เลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวแพลนกล้องหลังให้โอเคบอก 2,000 คนกดแชร์คนละ1แชร์แพลนกล้องหลังแป๊บ มาบาทนี้พร้อมยังภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมบอกหน่อยนะถ้าภาพชัดเสียงชัดแจ้งหนูหน่อยนะคะ งวดประจำวันที่ มาจ้ะ ภาพชัดเสียงชัดบอพี่น้องคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ 2,000 คนตรงนี้ใครที่กดแชร์ให้หนูสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ได้จับเงินหมื่นให้ได้จับเงินแสนขอให้ได้จับเงินล้าน3ตัวตรงจะมาไหมงวดนี้
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
จะมาไหมงวดนี้นะคะขอเลขตามสูตรนะขอเลขตามสูตรค่ะพี่น้องคะขอเลขตามสูตรหนูตามหา6886ไม่เจอนะคะ หนูตามหา6886ไม่เจอเดี๋ยวหนูฟันก่อนนะ หนูหาไอ้ลอตเตอรี่8668บ่เห็นพี่น้องคะนะคะใครหาได้ก็ติดไว้สัก1ใบ2ใบนะถ้าใครหาได้ติดไว้สัก1ใบ2ใบนะ8668นี่พี่น้องคะอ่ะ 2,400 คนจ้ะ 2,400 คนกดแชร์กดแชร์แล้วก็กดแชร์ฟังดีๆนะคะหนูตามหาเลข86บ่เจอบ่แม่นบ่เจอดอกมันหาเห็นเขาซื้อเบิดแล้วนะคะเขาซื้อเบิดแล้วนะคะได้มาแค่นี้ ได้มาแค่นี้นะ เลข66มาแต่ไสผู้ใดเอา66ค่อยๆเอ้ย เลข66เขาไม่ได้ซื้อแต่มันมาจะใส่บ่รู้อ่ะ ดูนะคะหนูได้แค่นี้นะ ถึกอีหลีบ่ครับบ่หูค่ะนะคะคันเก่งกับไปคำนวณเองเนาะนะคะถ้าเก่งกับไปคำนวณเองจ้ะนะจ๊ะโอเคบายคุณพิษบูคุณหมาด็อกนะคะ ถ้ายังไงก็ไปคำนวณเองเนาะค่ะขออนุญาตบล็อกค่ะนะคะลำไยนะคะขออนุญาตบล็อกค่ะ โอเคบอก 2,600 คนฟังดีๆค่ะตั้งสติแล้วก็ตั้งใจฟังนะใครไม่ชอบหนูกดหนีกดผ่านใครไม่ชอบหนูกดหนีกดผ่านจ้ะนะคะใครไม่ชอบหนูกดหนีกดผ่านไปได้เลยเพราะว่าหนูให้เป็นแนวทางเท่านั้นถ้าใครไม่เข้าใจคำว่าแนวทางนะคะถ้าใครไม่เข้าใจคำว่าแนวทางกดผ่านหนูไปได้เลยค่ะนะคะตั้งสติเนาะสติมาปัญญาเกิดค่ะนะคะสติมาปัญญาเกิด 2,600 คนหนูขอคนละ1แชร์ 2,600 คนหนูขอคนละ1แชร์ค่ะเห็นอ่ะถ้าเข้าใจคำว่าแนวทางถ้าเข้าใจคำว่าแนวทางขอให้ทุกคนตั้งสตินะเลขของหนูมีเขาไม่รุดใครจะตามหนูก็ได้เหมือนกับหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวนะคะเลขของหนูเป็นเลขการคำนวณตามสูตรหนูไม่ใช่เทวดาค่ะหนูไม่ใช่อาจารย์ด้วยค่ะไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางฟ้าแต่ประการใดนะคะใครจะชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็กดผ่านไม่ดราม่าเนาะนะคะเพราะว่าหนูแจ้งไปหลายแล้วนะคะหนูแจ้งไปหลายรอบแล้วว่าหนูไม่ใช่เทวดาหนูไม่ใช่นางฟ้าและที่สำคัญนะฉันโมเมนต์อาจารย์ค่ะนะคะฉันคำนวณให้ก็ดีสำไหนแล้วคำนวณให้ตามสูตรก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะไม่ดราม่าเนาะนะคะทุกคนค่ะนะคะ ถ้าทุกคนเข้าใจคำว่าแนวทางนะคะ หนูให้เป็นแนวทางเท่านั้นหนูก็บ่เก่งหรอกค่ะพี่น้องคะหนูบ่เก่งหรอกค่ะดูนะหนูไม่เก่งหรอกค่ะ นะคะหนูบ่เก่งดอกหนูได้ซ้ำที่หนูเมื่อวานนี้หนูก็แบ่งปันไปนะเมื่อวานนี้หนูก็แบ่งปันอยู่ไสล่ะ เลขแบ่งปันเมื่อวานนี้มีใครได้บ้าง นะคะเลขแบ่งปันเมื่อวานนี้มีใครได้บ้างคะตัวนี้ อ่ะชัดเจนพอไหมคะชัดเจนพอไหมคะ 2,600 คนนะคะอย่างที่หนูบอกค่ะอย่างที่หนูบอกว่าหนูคำนวณได้เลข9แต่งวดนี้นะคะ หนูมักเลขนี่เด้อ หนูมักเลขนี่ ถามมันสิมา นี่891198นะคะ891198เมื่อคืนนี้ถูกโต๊ดดีใจด้วยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตแพลนกล้องหน้ามานะคะเดี๋ยวจะให้เห็นหน้าหนู เดี๋ยวให้เห็นหน้าหนูก่อน ฟังนะคะ หน้าอย่างนี้ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางฟ้าแต่ประการใดนะ พร้อมจะให้หนูฟันเลยหรือเปล่ารัฐบาลงวดนี้ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ รัฐบาลงวดนี้ภาพชัดเสียงชัดบอ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะถ้าเลขตามสูตรนะคะถ้าเลขตามสูตรมาจ้ะ กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลแม่นๆค่ะ กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลแม่นๆค่ะกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลแม่นๆเข้ามาแล้วทุกคนต้องกดแชร์นะ เข้ามาแล้วพี่น้องก็กดแชร์ให้หนูค่ะหนูบ่ได้ขอหยังหลายเลยแต่งวดนี้หนูตามหาเลข68ไม่ได้ขอให้5868มาขอให้5868มานะคะถ้าเป็นเลขตามสูตรนะคะถ้าเป็นเลขตามสูตรขอให้มาขอให้มาตรงๆนะคะ2ตัวบน2ตัวล่างหนูขอให้มาเนาะถ้าเป็นเลขตามสูตรหนูขอให้เลขมาตรงๆเลขตามสูตรมีอย่างแน่เลขตามสูตรมีอย่างแน่พี่น้องคะเลขตามสูตร88จะต้องตามด้วย61นะคะ88จะตามด้วย61นะคะ11จะตามด้วย3663 11จะต้องตามด้วย3663ถ้าเป็นเลขตามสูตรแล้วไม่ล็อกถ้าเป็นเลขตามสูตรแล้วไม่ล็อกนะคะ 2,600 คน กดแชร์แล้วก็กดแชร์จ้ะ มาจ้ะผู้ใดสิตามหนูก็ตามมาเลยใครจะตามหนูตามได้นะคะใครไม่ชอบหนีไปก่อนใครไม่ชอบหนีไปก่อนจ้า ก็ยังยืนยันคำเก่าว่า5868เป็นเลขที่หนูมักเนาะ5868เป็นเลขที่หนูมักค่ะ ผู้ใดสิตามหนูก็ตามได้ผู้ใดสิตามหนูก็ตามได้ค่ะนะคะชัดเจนนะคะ 2,600 คนชัดเจนเนาะ 2,600 คนภาพชัดเสียงชัดนะคะ ภาพชัดเสียงชัดภาพชัดเสียงชัดบอภาพชัดเสียงชัดบอภาพชัดเสียงชัดบอกกดหัวใจกดหน้าว้าวกดหน้าหัวเราะมาเลยจ้ะ กดหัวใจกดหน้าว้าวกดหน้าหัวเราะมากดหัวใจกดหน้าว้าวกดหน้าหัวเราะนะคะ ถ้าเป็นเลขตามสูตร จะตามด้วย88ต้องตามด้วย61นะคะ88จะต้องตามด้วย61นะคะ และก็11จะตามด้วย63 11จะตามด้วย63 11มันจะตามด้วย63นะคะ 2,700 คนหนูขอ 3,000 คนดูได้ไหมคะ หนูขอ 3,000 คนดูได้ไหมคะหนูขอ 3,000 คนดูได้ไหม ได้บ่คะ พี่น้อง เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงถ้าคนซื้อ89หลายมันสิออก75เอ้ย79นะคะถ้าคนซื้อ89เยอะมันจะออก79จบข่าววัสเนอ่ะกดแชร์หรือยังกดแชร์หรือยังคะกดแชร์หรือยังเน้นเน้นอัดอัดฟันฟัน นะคะเน้นเน้นอัดอัดฟันฟันให้เลยนะคะรัฐบาลงวดนี้งวดวันที่1 สิงหา1 กันยายนสั้น1 สิงหาคมงวดวันที่1 กันยายน 2563 เลขที่ออกตึงตรึงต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 ึง มีในนี้ค่ะ <laughs> มีในนี้ค่ะ 2,600 คนหนูขอ 3,000 คนดูอ่ะกดแชร์ไปเลยค่ะหนูขอ 3,000 คนดูจากแม่จ๋าหนูขอ 3,000 คนดูจากแม่จ๋าขอ 3,000 คนดูค่ะ ขอ 3,000 คน ขอ 3,000 คนการขาดเลยค่ะรัฐบาลวันนี้จะมาไหมตามไหมตามหนูไหมนี่หนูถามก่อนจะตามหนูไหมคะ ใครเคยเห็นเลขไม่ถามว่าไผรู้จักหนูแน่ใครรู้จักหนูบ้างหนูไม่ใช่อาจารย์นะหนูไม่ใช่อาจารย์ใครรู้จักหนูบ้างติดตามมากี่ปีแล้วใครรู้จักหนูบ้างติดตามมากี่ปีแล้วคะขอเสียง FC หน่อยนะคะขอเสียง FC เนี่ยติดตามมานานเท่าไหร่แล้วรู้จักหนูบอหนูไม่ใช่คนดังหนูไม่ใช่อาจารย์นะคะหนูไม่ใช่คนดังหนูไม่ใช่อาจารย์ใดๆทั้งสิ้น ชอบค่ะป้ายทะเบียน4861เห็นไหมคะป้ายทะเบียนรถ4861ออกฮานอยบ่อยมากเลย48ออกมาแล้ว861มาแล้วนะ เพราะฉะนั้นค่ะมีความเป็นไปได้ที่สิมาหวยรัฐบาลค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้า <laughs> หนูขออีก300คนพี่น้องค่ะหนูขออีก300คนถึง 3,000 คนนี่ปล่อยเลย ถึง 3,000 คนปล่อยเลยค่ะฟันเลยค่ะนะคะถึง 3,000 คนฟันขาดเลยค่ะ หนูขออีก300คนถึง 3,000 คนพี่น้องค่ะถึงบ่ถึงก็ปล่อยคือเก่าค่ะไม่ถึง 3,000 คนก็ปล่อยเหมือนเดิมหนูอยากปล่อยผิดถูกขอโทษขออภัยนะ ผิดถูกขอโทษขออภัยนะคะผิดถูกขอโทษขออภัยฮานอยหนูก็เข้าทุกวันหวยลาว VIP ก็แตกดาวโจรก็แตกค่ะ ขออีก300คนถึง 3,000 ถึงบอ ทุกคนคิดว่าจะถึง 3,000 คนไหมไม่ถึงไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นว่าใครที่อยู่ตอนนี้นี่ขอให้มีโชคกับหนูก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะเพิ่งดูครั้งแรกอุ้ย3 ปีก็มีขอบคุณมากๆเลย2 ปี3 ปีขอบคุณมากๆเลยโอ้นะคะอ่ะคนเข้าเข้าออกออกไม่เป็นไรเนาะคนเข้าเข้าออกออกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูฟันขาดดีกว่านะคะทุกคนใครได้เลขไปแล้วรัฐบาลงวดนี้หนูขออนุญาตฟันนะคะขออนุญาตฟันเลยก็แล้วกันนะคะเลขจะมาหรือไม่มาหนูไม่รู้เลขจะเข้าหรือไม่เข้าหนูไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะถ้าผิดหรือถูกหนูขอโทษขออภัยหลายๆค่ะถ้าผิดหรือถูกหนูขอโทษขออภัยนะทุกคนค่ะงวดนี้ไม่ดราม่าเนาะนะคะงวดนี้ไม่ดราม่าเนาะถ้าเลขล็อกยังไงเลขหนูก็ไม่เข้านะคะ ซื้อป้ายทะเบียนค่ะ768โอ้ยสวยค่ะสวยมากเลย6886นะคะ ขอบคุณที่ติดตามอู้3 ปี 4 ปีก็มีค่ะพี่น้องค่ะนะคะเปิด อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามหนูอ่ะทุกคนค่ะงวดวันที่1กันยานะคะงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2563เลขที่ออก ติดตามหนูต่อไปได้เลยเพราะว่าหนูไม่ได้มาให้แค่รัฐบาลนะหนูไม่ได้มาให้แค่รัฐบาลนะฮานงฮานอยมีหมดเลยนะคะฮานงฮานอยกับมีจ้ะพี่น้องคะ งวดวันที่1กันยางวดนี้ ถ้าเป็นเลขตามสูตรถ้ามันไม่ล็อกถ้ามันมาตามสูตรนะเอาจริงๆถ้ามันมาตามสูตรแล้วมันไม่ล็อกอ่ะ มันสิมาเลขหนูนะถ้ามันมาตามสูตรแล้วเลขมันไม่ล็อกถ้าเลขล็อกหนูขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะถ้าเลขล็อกหนูขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะยังไงเลขหนูก็ไม่เข้านะ ถ้าเลขล็อกหนูขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะยังไงเลขหนูก็ไม่เข้าอย่าลืมไปตามหาลอตเตอรี่8668ค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ หนูได้มาแค่8558นะคะ8558นะคะ8586งวดนี้นะคะลองเบิ่งเนาะถ้ามันเป็นเลขตามสูตรนะถ้าเป็นเลขตามสูตรนะคะถ้าเป็นเลขตามสูตร มันจะต้องมี เนี่ยถ้ามันเป็นเลขตามสูตรนะคะ ฟังก่อน 2,700 คนหนูขออีก300 คนถึง 3,000 เลยนะคะหนูขออีก300 คนถึง 3,000 คนนะแล้วหนูจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงจะให้ซื้อเลขนี้ทำไมถึงจะให้ซื้อเลขนี้นะ แม่นค่ะเสียงเป็นหวัดค่ะบ่สบายค่ะ <laughs> เสียงเป็นหวัดบ่สบายเนาะพี่น้องคะหนูไม่เอาเลขที่มันดังนะ แต่งวดนี้หนูคำนวณในเลข9 2ตัวนะคะ แต่งวดนี้หนูคำนวณในเลข9 2ตัวถ้ามันลดมามันก็จะเป็น98 นะคะถ้ามันลดก็จะเป็น98เพราะว่าหนูคำนวณได้เลข9 2ตัวงวดนี้เหมือนงวดที่92 93นะคะเหมือนงวดที่92 93นะคะ คืองวดนั่นละคืองวดที่ออก92อ่ะละหนูคำนวณได้93ออก92นะคะ เบิ่งเด้อ ขอให้เลขมาเลขน้อยๆตัวนี่ไม่ต้องหนูจะไม่อยากได้เลขที่มันดังนะคะ หนูไม่อยาก บ่อยากให้เลขเข้าเลขไอ้เลขดังบ่อยากให้เข้าปานใดแต่ว่าถ้ามันคำนวณตามสูตรได้แบบนี้นะคะหนูคำนวณได้ตามสูตรแบบนี้จะให้เอาแบบไหนนะคะเพราะว่าเอาเลขตามสูตรมาอ่ะอีกหนึ่งรอบค่ะทุกคนค่ะอีกหนึ่งรอบ 2,800 คนฟันขาดเลข3ตัวนะคะเดี๋ยวฟันขาดเลข3ตัวค่ะเดี๋ยวฟันขาดเลข3ตัวถ้า ทุกคนพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมขึ้นมาให้หนูเลยค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมถ้าทุกคนพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมค่ะนะคะหวยลาว3ตัวโต๊ดก็มานะคะหวยลาว3ตัวโต๊ดก็มาอ่ะใครที่พร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมใครที่พร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมมาให้หนูเลยค่ะใครที่พร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมนะคะเลขทูบนะคะ เลขทูบเป็นเลข898อันนี้เลขทูบนะ898อันนี้เลขทูบนะคะ เลขทูบ898 2,800 คนผู้ใดพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมค่ะผู้ใดพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมค่ะเลขมีเขาไม่หลุดเล่นอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อเลขมีเข้าไม่หลุดเล่นอย่างมีสตินะคะเลขของหนูมีเข้าไม่หลุดเล่นอย่างมีสตินะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบกดหนีกดผ่านได้เลยค่ะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบกดหนีกดผ่านได้เลยเลขของหนูมีเข้ามีหลุดเนาะ เลขงวดนี้นะคะ หนูสิฟันขาดนะคะหนูจะฟันขาดอีกหนึ่งหาง ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งหางนะคะฝากไว้อีกหนึ่งหางเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะเลขพวกนี้นะคะ เป็นเลขคำนวณตามสูตรนะคะเป็นเลขคำนวณตามสูตรถ้าผู้ใดพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมค่ะถ้าผู้ใดพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมถ้าผู้ใดพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเลขมีเข้ามีหลุดเล่นอย่างมีสตินะคะเมื่อคืนนี้ฝันว่า ตัวเองฟันผุนะคะเลขฝันของหนูมานะเมื่อวานนี้ฝันเห็นเด็กนะคะออก59เอ้ยฝันว่าผู้ชายมาเคาะประตูออก59อันนี้เป็นเลขฝันนะ อันนี้เป็นเลขฝันนะคะทุกคนค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคนค่ะฝากไว้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่มีที่ซื้อยังไม่มีที่แทงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีที่ซื้อยังไม่มีที่แทงกดเข้าลิงก์ที่หนูปักหมุดได้เลยนะคะ LSM Bet 888นะคะลิงก์ที่หนูปักหมุดเจ้านี้นะคะให้ส่วนลดสูงสุด 33% ค่ะนะคะ3ตัวตรงเราให้บาทละ550มีส่วนลด 33% 2ตัวบาทละ70นะ2ตัวบาทละ70มีส่วนลด 28% ใครที่ยังไม่มีที่ซื้อยังไม่มีที่แทงแนะนำให้กดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้เลย ใครที่แคปไม่ทันหรือแคปไม่ชัดเดี๋ยวชมโพสให้ที่หน้าเพจอีกหนึ่งรอบนะคะใครแคปไม่ทันหรือแคปไม่ชัดโพสให้ที่หน้าเพจอีกหนึ่งรอบจ้าแม่จ๋า อะ มาค่ะ มาค่ะเดี๋ยวฟันให้แล้วเด้อเดี๋ยวฟันขาดให้แล้วเดี๋ยวฟันให้แล้ว บ่สบายหน้าบวมเลยนะคะอันนี้ตัวร้อนอยู่นะคะตัวร้อนอยู่ ตัวห่อนแห้งตอนนี้ตัวห่อนแห้ง ตัวห่อนแห้งเสียงกระเปียนพี่น้องเห็นบ่ ตัวห่อนเสียงกระเปียนอันนี้ตอนนี้ตัวร้อนอยู่ยังไม่ได้กินยาเลยนะคะขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นะคะป่วยอีหลีป่วยหนักอีหลีนะคะป่วยหนักมากๆเลยนะคะป่วยหนักมากๆเลยยังไงก็ขอให้ทุกคนกดติดตามเพจหนูไว้เดี๋ยวหนูจะมาแจกฮานอยนะคะเดี๋ยวหนูจะมาแจกฮานอยให้นะคะใครที่แคปไม่ทันหรือแคปไม่ทันเดี๋ยวชมไปโพสต์ให้ที่หน้าเพจอีกหนึ่งรอบนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ